CY เทปนี้นะครับเชฟน่าอยากจะชวนทุกคนมาหาทำนะครับกับเมนูที่ชื่อว่าแป้งต๊อกนั่นเองนะ ปกติแล้วเราดูซีรีส์เกาหลีนะครับจะเจอแบบคนเกาหลีดาราเกาหลีเขาแบบกินแป้งต๊อกกันใครจะรู้นะครับว่าจริงๆแล้วแป้งต๊อกสามารถทำเองได้ที่บ้านด้วยและทั้งหมดของเรื่องแป้งต๊อกและอื่นๆอยู่ในเล่มนี้เลยวันนี้เชฟน่านตั้งใจมา tie-in แล้วเนี่ยเล่มนี้นะครับชื่อว่า Happiness from Scratch หมายความว่าเป็นความสุขเนิบช้าที่ได้มาจากการทำอะไรบางอย่างที่อยู่ในครัวของเราจากเริ่มต้นนั่นเองนะครับในนี้เนี่ยนอกจากแป้งต๊อกแล้วยังมีสารพัดที่เพื่อนๆจะไม่เชื่อเลยว่าเฮ้ยเราทำได้ในครัวเราด้วยเหรออย่างเช่นอะไรบ้างนมข้นหวานซอสมะเขือเทศเนยชีสโยเกิร์ตมีอะไรแปลกๆมีอะไรแปลกๆบ้างมีทำเทมเป้ใครรู้จักเทมเป้บ้างเป็นถั่วหมักนะครับนมอัลมอนด์โอ้ยนี่ธรรมดาแยมมีไข่เค็มด้วยนะผงปรุงรสก้อนๆน่ะเหรอที่ใส่สต๊อกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเฮ้ยทำได้ด้วยเหรอเรียกได้ว่าแบบ เป็นของที่เราไม่ค่อยแน่ใจเลยว่าเราจะทำเองได้หรือเปล่าในยุคที่แบบโลกมันหมุนไวอุตสาหกรรมของมันเยอะแต่เพื่อนๆบอกเลยว่าถ้าเราลองได้ทำแล้วนะครับเราจะพบความสุขใหม่ที่ค่อยๆเฝ้ามองของที่เราทำเนี่ยผ่านกระบวนการบางอย่างด้วยมือของเราเองอะเช่นต๊อกวันนี้เป็นต้นนะครับวันนี้นะครับบอกเพื่อนๆเลยเราทำตามหนังสือเล่มนี้เป๊ะๆเราจะใช้แป้งข้าวเจ้าซึ่งในหนังสือบอกไปแล้วว่าถ้าใช้แป้งข้าวเจ้ายี่ห้อญี่ปุ่นตัวนี้เนี่ยจะได้แป้งต๊อกที่นุ่มหนึบอร่อยมากๆแป้งข้าวเจ้ายี่ห้อมาเอดะนี่ ใครไม่มีแป้งนี้นะบอกเพื่อนๆว่าใช้แป้งข้าวเจ้าไทยก็ได้ไม่เป็นไรจากนั้นนะครับให้เราใส่น้ำร้อนนะฮะ200 กรัมลงไปผสม ปึ๊บแล้วก็เกลืออีก1/4ช้อนชาชุบ ตะล่อมผสม เมื่อเราผสมกันแล้วนะครับจนมันเริ่มแบบเข้ากันเนาะเราจะต้องใช้มือที่สะอาดของเราเนี่ยนวดเขาให้มันเป็นก้อน เมื่อก้อนแป้งต๊อกของเรานะครับเริ่มเข้ากันแล้วเนี่ยเป็นก้อนแล้วเนี่ยให้เรานำออกมา กดให้เขาแบนนิดนึงแบนเท่าๆกันอ่ะเนาะ แล้วเราจะห่อด้วยผ้าขาวบางแล้วนำไปนึ่งนะครับใช้เวลานึ่ง25 นาทีให้แป้งเขาสุกดีเลย ครบเวลาแล้วนะครับแป้งต๊อกของเราน่าจะสุกได้ที่แล้วสำคัญของมันก็คือว่าเราจะต้องเอาเขาเอามานวดตอนที่เขาร้อนๆโอ้ย ร้อน ควันขึ้นเลย สังเกตลักษณะแป้งเนาะมันจะออกใสๆนิดนึง ในหนังสือบอกว่าให้เราอดทนแล้วก็ทำการนวดตอนที่มันร้อนๆเชฟน่าแนะนำเพื่อนๆว่าอย่าไปทรมานขนาดนั้น ความเป็นจริงนะครับ เราต้องทำตอนร้อนๆเพราะว่าแป้งข้าวเจ้าเนี่ยถ้าเย็นปุ๊บเขาจะแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง พยายามนวดให้เขาเข้ากันตอนนี้แหละ แต่ว่าเราใช้ไม้พายช่วยได้ ใครรู้สึกที่อยากฝึกวิชาขั้นสูงสุดนะครับ ก็เอามือเราเนี่ยลงไปเลยอย่างนี้เลย แต่ว่าน่าต้องทำอย่างอื่นต่อนะ ขอให้มันคลายร้อนลงหน่อยนะ ตอนนี้นะฮะ มันร้อนอยู่แหละ เพราะว่าควันมันขึ้น แต่ว่ามันพอเข้ากันได้แล้ว เราก็จะ เอาออกมาเพื่อที่จะแบ่งชิ้นนะครับ เป็น8ชิ้นเท่าๆกัน เพื่อนๆเอามานวดให้เขาเป็นทรงกระบอกอะ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราต้องทำงานไวนิดหนึ่งปิดผ้าขาวบางไว้ เพราะว่าเมื่อแป้งเขาเย็นปุ๊บเนี่ยเขาจะแข็งตัว เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งที่เราแบ่งชิ้นไว้เนี่ยเขาเรียกว่ามาคลึงนะครับ ให้เป็น แท่ง ความหนาก็ประมาณสัก1เซน หลังจากที่เราเอาแป้งมานวดคลึงเป็นเส้นแล้วมาหั่นเป็นท่อนนะครับ เราก็จะได้แป้งต๊อกขึ้นมาทันทีนี่เราให้เอาน้ำมันงาทาเพื่อความหอมแล้วก็ไม่จะได้ไม่ติดกันด้วยนิดนึงพอพรมเสร็จนะ แล้วเราก็เก็บใส่กล่องทัพเปอร์แวร์นะครับ เก็บในตู้เย็นสักชั่วโมง2ชั่วโมง ให้แป้งเขาเซ็ตตัวแข็งดีก่อนที่จะ ใช้แป้งต๊อกไปทำอาหารต่างๆ เมนูที่เอาไปทำได้คือต๊อกบกกิดักคาบี้เอาไปทำซุปต่างๆได้หรือว่าจะทำแบบผมวันนี้ก็คือเอาไปเสียบไม้ปิ้งก็ได้นะครับกินแป้งต๊อกให้สนุกไปเลย
เก็บไว้ได้นานไหมอะคะเชฟ
แป้งต๊อกเก็บได้นานไหมเป็นคำถามที่ดีครับเล่มนี้มีคำตอบนี่ <laughs> แป้งต๊อกน่าจะเก็บได้ประมาณสัก3วันในตู้เย็นนะ ถึง7วันเอา3ถึง7วันแล้วกันเขาเป็นแป้งข้าวเจ้าที่ไม่ใส่สารกันบูดก็เหมือนเราเก็บข้าวสวยในตู้เย็นเก็บได้นานเท่าไหร่มันก็ได้นานประมาณนั้นนะ สมมุติว่านะครับต๊อกบกกีเราเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งสิ่งนี้คือแป้งต๊อกที่เตรียมเอาไว้แล้วแช่ตู้เย็นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะมีเนื้อที่แน่นอยู่ตัวกว่านั่นเองนะเราจะมาสร้างสรรค์เมนูจากแป้งต๊อกที่เรานวดด้วยมือผ่านกระบวนการความร้อนที่ทรมานนิดหน่อยเริ่มต้นเลยนะครับเพื่อนๆทำตามก็ได้อันนี้คือซอสโคจูจังซึ่งมันก็จะมีซอสมะเขือเทศ ในนี้นะครับมีเมนูแนะนำว่าเอาแป้งต๊อกไปทำสิ่งนี้สิดี แป้งต๊อกเสียบไม้ทาซอส เผ็ดเกาหลีย่างดูดีนะ เราทำตามซะเลยแล้วกันแล้วก็ใช้ไม้เสียบอันนี้เพื่อนๆทำเป็นบาร์บีคิวญี่ปุ่นหรือว่ายากิโทริหรือว่าอะไรเงี้ยทำตามสะดวกเลยนะจะเอาไงก็ได้ น้องจุ้งน้องจุ้งแล้วก็น้องต๊อก ก็น้องจุ้ง จบด้วยพระเอกน้องต๊อก นี่ ได้แล้ว สวยงามตามท้องเรื่องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะย่างบนเตาย่างแบบนี้หรือจะเตาย่างบนกระทะก็ได้นะครับซึ่งก่อนย่างก็แนะนำทุกคนอย่างนี้ว่าทาน้ำมันงาอีกทีนึงให้มันหอมๆ เร็ว ได้ไหมโคชูจัง เราก็ทาลงไปด้วย เห็นหน้าตาธรรมดาแบบนี้นะครับนี่คือแป้งต๊อกฝีมือเราเองนะครับผสมเองนวดเองลองชิมดูละกันว่าจะนุ่มนวลไหม อร่อยไม่โม้จริง ไปกินดิอร่อยมากเลยนะพี่บิ๊กผลไม้ไปแล้วนี่โปรดิวเซอร์ปิ๊ก
いただきますไม่ใช่
ลองกินลองกินอันแรก นะ
อร่อย
ความเด็ดของมันคืออะไร
แป้ง
ผิวมันกรอบนะตึงข้างในเป็นไง
ในนุ่ม
เค็มนิดๆเรานวดกับมือ เป็น แป้งต๊อกที่นวดเองทำเองแล้วก็รู้สึกภูมิใจมาก ถ้าใครอยากมีความสุขแบบผมบ้าง Happiness from Scratch เชฟน่านแนะนำทีม krua.co โดยนำทีมโดยคุณสวรักษ์เชื้อคำน้องหลิวของเราเนี่ยนะ อัดแน่นไปด้วยเมนูต่างๆ ที่จะทำให้ชีวิตเราช้าลงแต่มีความสุขมากขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดแสงแดดนะครับ SANGDAD แอดไลน์เข้าไปเลยนะครับ Shopee Lazada ก็มีนะครับ ไปที่ร้านแสงแดดบุ๊กนะครับ SANGDAD แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็บุ๊ก BOOK มีเล่มนี้อย่างแน่นอนนะครับ ไปจัดหาซื้อกันเลยนะครับ ดูเสร็จแล้วนะครับ ใครชอบใครอยากทำบ้าง กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานkrua.co ทุกคนด้วย อย่าลืมว่าผมทำได้ คุณก็ต้องทำได้ Cook it Yourself นะครับ อย่าลืมมี Happiness from Scratch ไว้ในอ้อมใจตึ้ง